ที่นี่แหละฟาร์มจันฉายฮะ ยังไงนะนู่นน่ะเหรอมันออกจะดูรกๆไปหน่อยนะแต่มันก็บ่งบอกได้เลยว่าดินแถวเนี้ยดีด้วยสองมือของเธออีกไม่นานที่นี่จะดูดีขึ้นแน่นอน
อ๋อ เจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้านนี้เองยินดีต้อนรับ ฉันชื่อเรวิสเป็นเทศมนตรีของเมืองเพนดิแกนแห่งนี้รู้ไหมว่าทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของเธอกันที่นี่ไม่ค่อยมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆนักหรอกมันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นทีเดียวเลยละเอาละตอนนี้เธอลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้วมันเป็นบ้านที่ดีเลยทีเดียวถึงมันจะดูเอ่อบ้านนอกไปหน่อยก็เถอะ
บ้านนอกเหี้ยอะไรวะบ้านนอกก็น่าจะเป็นวิธีที่ใช้นิยามบ้านหลังนี้นะถึงอย่างนั้นฉันคิดว่าคำว่าทรุดโทรมดูจะเหมาะสมกับบ้านหลังนี้มากกว่าซะอีก
หยาบคาย อย่าไปฟังโรบินเลยเว้ยเธอก็แค่อยากให้คุณไม่พอใจจนต้องรีบเสียเงินไปปรับปรุงบ้านกับหล่อนแค่นั้นแหละ อืมอืมยังไงก็ตามเธอคงจะต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะเธอควรไปพักผ่อนได้แล้วพรุ่งนี้เธอค่อยเข้าไปสำรวจในเมืองแล้วกันนะอย่าลืมแนะนำตัวด้วยล่ะพวกชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะ โอ้เกือบลืมบอกแน่หากเธอต้องการขายอะไรก็โยนลงในกล่องนี้ได้เลยเดี๋ยวตอนเช้ามืดฉันจะมาซื้อพวกมันเองเอาละโชคดีแล้วกันนะ